สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียวค่ะ วันนี้นะคะเรายังคงเรียนเกี่ยวกับตัวเลขกันอยู่ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อตัวเลขนะคะ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะสื่อสารกับคนญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อดทนเรียนต่ออีกนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหลักแสนแล้วก็หลักล้านนะคะ เริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะหนึ่งแสนนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่า จูมัง จูมัง อย่างที่ก่อนหน้านี้เคยอธิบายไป จูแปลว่าสิบ มังแปลว่าหมื่น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิบหมื่นมารวมกันก็จะเท่ากับหนึ่งแสน ต่อมานะคะสองแสนพูดเหมือนกันเลย นิจูมัง นิจูแปลว่ายี่สิบ มังแปลว่าหมื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยนิจูบวกมังนะคะ ก็จะกลายเป็นสองแสนยี่สิบหมื่น ต่อมานะคะสามแสนก็จะออกเสียงว่าซังจูมัง ซังจูมัง สี่แสนยงจูมัง ยงจูมัง ห้าแสนโกจูมัง โกจูมัง หกแสนโลคุจูมัง โลคุจูมัง เจ็ดแสนนานาจูมัง นานาจูมัง ต่อมาแปดแสนฮาจิจูมัง และเก้าแสนนะคะ คิวจูมัง คิวจูมัง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะหนึ่งล้าน ภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าเฮียคุมัง เฮียคุมัง เฮียคุแปลว่าหนึ่งร้อย มังแปลว่าหมื่น หนึ่งร้อยหมื่น ก็จะเท่ากับหนึ่งล้านนะคะ เราต่อกันอีกนิดนึงของหลักล้านนะคะหนึ่งล้าน อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะเฮียคุหนึ่งร้อย มังคือหนึ่งหมื่น เฮียคุมังก็คือหนึ่งล้าน ต่อมานะคะสองล้าน นิเฮียคุ นิเฮียคุ นิเฮียคุคือสองร้อยมังหมื่นนะคะสองร้อยหมื่นก็คือสองล้าน นิเฮียคุมัง นิเฮียคุมังนะคะ ต่อมานะคะสามล้านซัมเบียคุมัง ซัมเบียคุมัง สี่ล้านยงเฮียคุมัง ยงเฮียคุมัง ห้าล้านโกเฮียคุมัง โกเฮียคุมัง และหกล้านหลบเพียคุมัง หลบเพียคุมัง เจ็ดล้านนานาเฮียคุมัง นานาเฮียคุมัง แปดล้าน หับเพียคุมัง หับเพียคุมัง ไม่พูดว่าหาจิเฮียคุมังนะคะ หับเพียคุมังนะคะเก้าล้านคิวเฮียคุมัง คิวเฮียคุมัง สิบล้านนะคะ ก็จะเป็นอิเซมมัง อิเซมมัง อิเซนแปลว่าหนึ่งพันนะคะ มังแปลว่าหมื่น หนึ่งพันหมื่น จึงเท่ากับสิบล้านนะคะ ออกเสียงใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ ตั้งแต่หลักแสน ก็จะเริ่มจากคำว่าหนึ่งแสนนะคะ ดูตัวเลขนะคะที่ขึ้นโชว์หน้าจอแล้วก็ออกเสียงพร้อมกันนะคะ หนึ่งแสน จูมัง จูมัง นิจูมัง นิจูมัง ซังจูมัง ซังจูมัง ยงจูมัง ยงจูมัง โกจูมัง โกจูมัง โรคุจูมัง โรคุจูมัง นานาจูมัง นานาจูมัง ฮาจิจูมัง ฮาจิจูมัง คิวจูมัง คิวจูมัง เฮียคุมัง เฮียคุมัง ต่อด้วยหลักล้านเลยนะคะ นิเฮียคุมัง นิเฮียคุมัง ซัมเบียคุมัง ซัมเบียคุมัง ยงเฮียคุมัง ยงเฮียคุมัง โกเฮียคุมัง โกเฮียคุมัง ลบเพียคุมัง ลบเพียคุมัง นานาเฮียคุมัง นานาเฮียคุมัง ฮับเพียคุมัง ฮับเพียคุมัง คิวเฮียคุมัง คิวเฮียคุมัง อิเซมมัง อิเซมมัง คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย อย่างที่บอกไปภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียวค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ